ก็คือบรรยากาศ
ยังไม่เจอเหรอ
โอ้ไปกลัวคณิตมากเลยเนี่ยตอนนี้
แล้วก็ฝากแต่พี่
จริงเหรอง่ายจะตายเดี๋ยวแกต้องเจอ
ต้องไป
stat ด้วย
ต้องไปจริง
stat
ไม่เกลียดคณิต
อันนี้เรียนวิชาอะไรเรียนวิชาอะไรง่าย
อ๋อที่แน่นอนที่ที่สำคัญอย่างนี้ถ้าจะไปกับเพื่อนต้องไปกับครอบครัวแน่นอนครับอาจจะมีเพื่อนคือต้องมีสอง choice ครับหนึ่งคือไปกับครอบครัวนี่ก็คือไปพักกัน
แต่ต้องลงทะเบียนเรียนเองใช่ไหม แล้วก็เลือกวิชาลงเองด้วยนะ
เพราะว่าไปไปเขาเรียกว่าไปสังสรรค์กับครอบครัวสองกับกลุ่มเพื่อนครับอันนี้อาจจะมันหน่อยครับไปตั้งแคมป์กันเพราะมันจะมีพื้นพื้นที่ให้ตั้งแคมป์ครับขึ้นไปก็ไปกับเพื่อนแล้วก็รับรอง
มิ้งถ่ายรูปกับไบร์ทให้หน่อยเร็วภาพหนึ่ง มิ้งถ่ายรูปกับไบร์ทให้หน่อยเร็ว แม่กับลูกอีกแล้ว
ไม่ได้นอนนะครับ
คนเดียวไปไม่เป็นเลยครับ คนเดียวขยับไม่ได้
เห็นพุงไหม
ทำยังไงมันไม่เห็นเลย
พี่รอน
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอพี่รอนทุกวันเลยในไอจี
ขอบคุณมากครับผม follow ผมด้วยขอบคุณนะครับ
อ่าน้องรอนมาเร็ว
ก็ทำผมเหมือนวีคสองเลยอะ
ตอนนี้มีเพลงใช่ไหม
ก็ทำเหมือนตอนวีคสองอะแต่ว่า
มีพิธีกรมีละครแล้วก็มี
ชื่อเพลงอะไรแล้วนะลืมแล้ว
ผมตรงเนี้ย
ร้อง
วีคสองวีคอะไรอ่ะซัมวันเหรอ
ไม่เอาอ้วน
วีคสองเพลง
อะไร
ชื่อเพลงสากล
ใกล้บ้านเรา
สวัสดีค่
ไม่ใช่เพลงสากล
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ะโหวันนี้มา
ซึ้งๆอะเพลงนั้นก็ตีรออยู่เอ้ย
อะไรนะละครเวทีสุนทรา
ครับ
ไม่ใช่
ภรณ์
เพลงรักของเธอครับสุนทราภรณ์
someone ไหม someone
The Musical ครับ
เออเออ someone someone
ก่อนหน้านี้เราเคยมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเพลงสุนทราภรณ์มาด้วยไหมคะ
ซัมวันมันปิดหมดเลยนะ
ไม่มีครับ
เอออันนี้หน้าเล็กกว่าตอนนั้นหน้าบาน
ไม่มีเลยแต่ว่าถือว่าเป็นเป็น เป็นละครเวทีเรื่องแรก ของผมด้วยแล้วก็มีการลีลาศมีเพลงสุนทราภรณ์
ค่ะค่ะ
หน้าอ้วนอ่ะ
เข้ามาผสมด้วยครับ ก็ตื่นเต้นครับ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วเราแต่พี่เห็นเราได้ลีลาตอนที่ไปแข่งกับไปเนี้ยตอนนั้นอะ
ก็ฝากบอกพี่เขาว่าทักผมมาเลยนะครับ
มีมีเคยไปประกวดแต่เป็นแคมเปญสั้นๆครับ แต่คือผมเองไม่
ค่ะ
น้องไปไปยืนคู่น้องเนทได้ไหมพี่จะถ่ายรูป
ได้มีพื้นฐานการเต้นลีลาศอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วพอมาเจอเรื่องนี้เราต้องซ้อมหนักกว่าเดิมไหมคะ
แน่นอนครับ เพราะว่ามันต้อง